สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าแมงพาทุกคนมาดูข้าวนาปีของป้าแมงนะคะ ประจำฤดูกาลปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ข้าวนาปีของป้าแมงหว่านได้ วันนี้ครบ สิบ วันค่ะ อายุข้าวก็ สิบ วันพอดีนะคะ ก็พอดีเมื่อคืนวันก่อนนะคะ วันก่อนฝนตกหนักนะคะ เนื่องแต่ว่าเนื่องจาก ดินแห้งเป็นผงนะคะ แล้งมานานนะคะ ฝนตกหนัก ก็น้ำก็ยังไม่ท่วมขังนะคะ แต่ก็ยังดี ยังดินยังชุ่มอยู่นะคะ ยังเปียกชุ่มอยู่ ก็รอข้าวนาปีก็ทำมันไม่เหมือนข้าวนาปรังนะคะ ข้าวนาปรังนี่เราจะต้องใช้น้ำมากแล้วก็สูบ สูบน้ำจากแหล่งกักเก็บน้ำของตัวเองมาใส่นะคะ มาใส่นาข้าวนะคะ แต่นาปีเนี่ยเรารอข้าว เรารอเอ่อเอ่อฝนนะคะ น้ำจาก ธรรมชาตินะคะ ก็คือฝนอย่างเดียวนะคะ ก็ ประมาณนี้ค่ะ ข้าวสิบวันนะคะ แล้วก็ประมาณปลายเดือนหน้าหรือต้นเดือนกรกฎาก็จะใส่ ให้ปุ๋ยแตกกอค่ะ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ดูต้นข้าวด้วยนะคะ ถ้าหากต้นข้าวแข็งแรง แล้วก็มีน้ำท่วม น้ำท่วมขังนะคะ มีน้ำขัง เราก็จะ ใส่ปุ๋ยได้ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งศัตรูพืชก็จะมีหนูกับปูนะคะ ยิ่งมีน้ำท่วมขังใน ช่วงระยะ ต้นอ่อนข้าวยังเป็นต้นอ่อนอยู่นะคะ ปูเนี่ยเยอะเลยค่ะ ปูจะกัดกินต้นข้าว แล้วก็อีกหน่อยก็จะมีหนูนะคะ แต่ป้าไม่ใช้สารเคมีในการกำจัด ศัตรูข้าวนะคะ เช่นปูหรือหนูนะคะ ป้าไม่ใช้สารเคมีค่ะ ก็ถ้าปูเราจับได้ก็จับนะคะ ก็ดักเอา แล้วก็หนูก็ดักเอาตามแบบ ตามแบบฉบับของชาวไร่ชาวนานะคะ แต่ป้าแมงไม่ ใช้สารเคมีฆ่า เนื่องจาก คือไม่ชอบนะป้าแมงก็มี เลี้ยงน้องหมาด้วยเดี๋ยวไปทุกปีค่ะทุกคนข้างบนนี้นะคะ
ก็เหมือนกับทุก
ข้างบนก็จะเป็นข้าวเจ้าค่ะ ข้าวเจ้าทำใส่ข้าวเจ้ามาจนถึง ตรงเขตคันตรงที่มีตอไม้สีดำนะคะ ขึ้นมาถึงตรงนี้ แล้วก็ จากนั้นก็ลงไปจนถึงข้างล่างสระนะคะ สระน้ำตรงข้างล่างนู้นเป็นข้าวเหนียวค่ะ ประมาณก็ประมาณนี้ค่ะ ข้าวฤดูกาลปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็เริ่มได้สิบวันแล้วก็อายุข้าวก็ประมาณนี้ค่ะ